สวัสดีครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนใส่ชุดนะฮะ ชุดเสื้อผ้าต่างๆนานาที่ เราได้ทำการแบบทำเองขึ้นมาหรือว่า ไปซื้อจากร้านนะฮะและเราอยากได้ชุดชุดนั้นเนี่ย มาอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของเรานะฮะต้องทำยังไงนะฮะคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ตอนแรกเดี๋ยวผมจะทำการแจก ตัว ไอเนี่ย ตัวใส่ชุดเสื้อผ้านะฮะ ไว้ในกลุ่ม Discord เท่านั้นนะครับผม ตอนแรกหน้าตานี้มาปุ๊บ ให้ทำการกดคลิกไปหนึ่งครั้งนะฮะ หลังจากนั้นกดเปิดตรงนี้นะฮะ Uniform ตรงนี้ แล้วก็เปิดตรงนี้ฮะของโค้ดนี่ฮะ ก็จะมีคำว่า shirt มีเสื้อกับกางเกงนะฮะ ให้เราสังเกตคำว่าช่องคำว่า shirt template นะฮะตรงนี้ กดคลิกไปหนึ่งครั้งกด add image นะฮะ แล้วก็ เปิดไฟล์ขึ้นมาหาชุดที่เราต้องการนะฮะ ในที่นี้ผมมีชุดไว้อยู่แล้ว ก็ การใส่ โอเค ส่วนกางเกง ก็มีอยู่แล้ว ก็จะทำการใส่เข้ามา ประมาณนี้นะครับผมก็ มีแค่นี้นะฮะเดี๋ยวลองใส่ให้ดูเลย โอเค ชุดติดหล่อเท่นะฮะ เลยว่าหล่อเท่ ก็ สำหรับคนที่อยากจะ สั่งซื้อเสื้ออะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้ง กลุ่มดิสสำหรับการซื้อเสื้ออะไรพวกนี้ให้นะฮะ แต่สำหรับคนที่อยากได้ตัว ระบบใส่ชุดนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในกลุ่ม Discord ของผมนะครับ คลิปก็มีวิธีแค่นี้แหละ ก็จบแล้วครับ บ๊ายบายครับ